ครับ สวัสดีครับกัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับวันนี้ก็ มาสนทนาธรรมกับ หลวงพ่อนะพระอาจารย์บัวนะ พระอาจารย์บัวเรียนธรรมกุสโลนะฮะอาจารย์ ก็ ท่านคงจะเคยดูคลิปที่ผมสนทนาธรรมกับหลวงพ่อนะพระอาจารย์นะที่ ที่ชัยภูมินะฮะก็ แล้วก็มี คน ติดตามเยอะนะฮะแล้วก็ถามว่า พระอาจารย์อยู่ที่ไหนนะฮะตอนนี้ พระอาจารย์ท่านก็ มาจำวัดอยู่ที่ เชียงรายนะฮะอำเภอ แม่สายนะครับ ครับพระอาจารย์ ครับ
ที่อาสมน้ำเย็น อำเภอแม่สายตลาดแม่สายนะจ้ะ
ครับ
เชียงรายจ้ะ ท่านไหนที่สนใจจะ ถ้ามีโอกาสผ่านมา เที่ยวมาเยี่ยมมาสนทนาธรรมะก็ยินดี ทุกๆท่านนะจ้ะ
ครับ ครับ
ก็สถานที่นี้ก็ได้รับการอุปถัมภ์เอื้อเฟื้อ ขอให้เกิดสถานที่แห่งนี้ทำให้สะดวกนะก็จะมี ศาลาอาสม นะในการที่จะมาภาวนาเป็นคณะ นะ แล้วก็มี ที่พักรองรับนะถ้า ท่านใดที่สนใจ
ครับ
จะมาภาวนาในเส้นทางนี้ นะหรือว่าจะมา นะ เพิ่มนะส่วนไหนที่เราจะมาแลกเปลี่ยนกันได้นะก็ยินดี
ครับ
นะที่
ครับ
อาสม น้ำเย็นจ้ะ แล้วก็มีแม่นะ
ครับ
เขาเรียกว่าแม่เนาะท่านเป็นผู้ดูแลป้าบัวก็
ครับ
ขอขอบคุณขอ ในความเมตตาของแม่จ้ะก็ทำคลิปทำอะไรต่างๆก็จะบูชาหรือว่า น้อมนะระลึกถึง แม่นะ หรือว่าแม่แม่แม่หลวงเนาะท่านเรียกแม่หลวงหรือแม่สอก
ครับ
ท่านที่ทำให้มีชีวิตแล้วก็มีสถานที่ตรงนี้แล้วก็เราก็มีโอกาส ที่จะได้ภาวนาเข้าสู่ การเข้าถึงสัจธรรมตรงนี้ก็ขอขอบคุณจ้ะ
ครับแม่ก็เหมือนตัวแทนกับ พระพุทธองค์นะฮะ คอยอุปถัมภ์อุปถาก เหมือนก็ อุปถัมภ์ คนที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเอาพูดง่ายๆนะฮะอาจารย์ก็ นั่นแหละฮะ ก็หาได้น้อย จริงๆก็ไม่ก็เยอะนะฮะแต่ว่าที่จะ หาเพื่อที่จะเข้าถึงเส้นทางที่จะ หลุดพ้นเนี่ยอันนี้มันก็ยากนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ สะสมบุญกันซะมากกว่านะฮะ ก็เหมือนอ่า อ่าการลงทุนนะฮะแต่ สิ่งที่ แม่ได้ทำก็เหมือน ทำเพื่อสละ นะ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึง เส้นทางที่พระพุทธองค์ได้ได้สอน หรือได้ ชี้ให้เราเห็นนะฮะ สถานที่ตรงนี้จงจึงเป็นเหมือนสถานที่ที่จะ ทำให้คนเข้าถึง เส้นทางของการหลุดพ้นจริงๆนะฮะพระอาจารย์ ครับ
ก็ คนที่มีบุญสัมพันธ์กับแม่
ครับ
สัมพันธ์กับการที่จะ เข้าถึงตัวเองเข้าถึงสัจธรรมความจริง ตรงนี้เขาพร้อมหมายความว่าเราสละหมดละ
ครับ
ไม่ ปลดปล่อยสัญญาอารมณ์ต่างๆ ที่ปรุงแต่งเราเราก็คิดว่าถ้ามาตรงนี้ มีศรัทธาเชื่อมั่นในตรงนี้ สถานที่แห่งนี้ที่จะ เปลี่ยน วิถี ความคิดของเราเส้นทางของเราได้แล้วก็โดยเฉพาะผู้ที่ ก่อให้เกิดสถานที่แห่งนี้ ท่านก็ นอกจากจะมีเมตตามี เปี่ยมล้นไปด้วยความ เสียสละโดยไม่หวังผลเขาเรียกว่ามีจาคะ เห็นประโยชน์นะ มีครูบาอาจารย์บางท่านได้ชมแม่ว่าเป็นดุจนางวิสาขานะก็ไม่ได้เอ่ยชื่อถึงนะ
ครับ
มีอาจารย์ท่านหนึ่งในช่องที่ท่านมีสีเยอะเหมือนกัน
ครับ
ท่านก็บอก ถ้า ท่านแม่หลวงเนี่ยท่านเป็นคนที่มีเมตตานะ ไม่มีประมาณนะมีเมตตากับทุกทุกท่านไม่ได้จำกัดเฉพาะชนชั้นวรรณะ
ครับ
ไม่จำกัดเชื้อชาติไม่จำกัด รูปร่างนะแม่จะ มีเมตตาทั่วถึงกันหมดนะขอให้ท่านเหล่านั้นมีศรัทธา นะมีความตั้งมั่นที่จะพ้น
ครับ
จากวัฏสงสารนี้นะบนเส้นทางนี้แม่ก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสนะ ต้อนรับนะให้ทุกท่านได้เข้ามาในสถานที่ สุญญตานะ อาสมสุญญตาอาสมน้ำเย็นเชียงรายแห่งนี้ แต่ของแม่ก็จะมีหลายที่เนาะแต่ตรงนี้แม่เพิ่งสร้างใหม่ เพิ่งสดๆร้อนๆนะ สดๆร้อนๆเลยนะตรงนี้ก็เรียกว่ากำลัง นะเป็นสถานที่ที่เปิดรับนะ พร้อมนะที่จะ ยินดีต้อนรับนะทุกๆท่านนะส่วนอยู่กรุงเทพก็จะมีแม่เปิดไปนานแล้ว
ครับ
นะศูนย์ เรียกว่าสุญญตาอาสม นะที่ตรงนู้นก็มี น้องน้ำเย็นนะดูแลแทนแม่อยู่ตรงนั้น
ครับ
ตอนนี้ก็เราเปิดในช่อง เส้นทาง คนสิ้นธรรมเนาะ
ครับ
ก็ของที่ เป็นอาจารย์เนาะอาจารย์ทางทาง
ครับ
เฟซบุ๊ก ก็จะเป็น บุญ
บุญชูดังใหม่ครับ
บุญที่รังใหม่
นะ
ก็ติดตามได้จ้ะ
ครับ ก็ ในเส้นทางของการปฏิบัติปฏิบัติเนี่ย <coughs> เรา ปฏิบัติในแนวไหนครับพระอาจารย์ครับ ในเส้นทางที่พระอาจารย์ปฏิบัตินะครับ
การปฏิบัติตรงนี้ก็ถ้าผู้ที่มี ความ พร้อมพอสมควรมีศรัทธามีใจ น้อมมาทางนี้แล้วก็เส้นทางก็จะไม่ยาก
ครับ
ขอให้เรา มีศรัทธามีความเชื่อไม่สงสัย แต่ถ้าผู้ที่มีพื้นฐาน พื้นฐานมาบ้างแล้วจิตตั้งมั่นมาแล้วเพราะว่าการเดินเส้นทางเนี่ยก็คือให้มีสติ ตั้งมั่นมีสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวบ่อยๆ
ครับ ครับ
ถ้ามีพื้นฐานตรงนี้แล้วก็ สามารถที่จะมาต่อตรงนี้ได้
ก็คือสติปัฏฐานสี่นะครับอาจารย์ ก็คือการยืนเดินนั่งนอนหรือว่า การปฏิบัติที่ไร้รูปแบบนะครับอาจารย์
ก็ รู้มีสติ รู้สึกตัว
ครับ
บ่อยๆรู้สึกยังไง สติระลึกรู้เรานั่งรู้เรายืนรู้เรานั่งรู้เราเดินก็รู้เรารับประทานก็รู้เข้าห้องน้ำก็รู้นะ รู้ในกายนี้ไปก่อนก็ได้นะถ้ารู้กายแล้วก็ จิตอยู่ตรงนี้แล้ว เขาเรียกว่าที่รู้กายเพราะกายเนี่ยมันเป็นของปัจจุบัน
ครับ
แต่ถ้าความคิดนี่ถ้าเรายังสติไม่ตั้งมั่นเนี่ย สติยังไม่แก่กล้าสมาธิยังไม่ตั้งมั่นความรู้นั้นก็จะตามไม่ทัน มันก็จะไปผสมกับ
ครับ
กับจิต กับความคิดนะ มันก็ดูกายไปก่อนก็ได้
ครับ
นะดูกายนี่แหละเรานั่งเรายืนเราเดินก็
ครับ
ระลึก เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ทีนี้พอระลึกไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยเอากายละมันก็จะรู้แบบเป็นธรรมชาตินะเอาตัวรู้นะ แยกออกมาว่าใคร ใครเป็นคนรู้นะระลึกเนี่ยเราไม่ได้เอาสติละ ก็จะเป็นตัวรู้ทั่วพร้อม นะรู้ทั่วพร้อมก็คือไม่ได้เจาะจงไม่ได้เพ่งเหมือนกับที่เราไปตั้งละ
ครับ
ใหม่ๆมันก็จะตั้ง หาจุดก่อนรู้ทั่วร่างกายอย่างนี้ก็ได้รู้ภาพรวมๆแล้วนั่งอยู่แล้วก็รู้ ใหม่ๆแล้วก็จะเป็นจุดก็ได้
ครับ
จุดเนี่ยมือลูบกันอย่างนี้ก็ได้ จุดๆเนี่ยที่กายก่อน รู้เนี่ยรูปเราก็รู้มือออกก็รู้ นะกบกันก็รู้นะ ขณะที่รู้เนี่ยนะ มันจะมีรู้หนึ่งเกิดดับ ไอ้รู้เกิดดับนี่แหละเขาเรียกว่ารู้วิญญาณขันธ์รู้ขันธ์ห้าตัวนี้เราเป็นเครื่องมือเราจะไม่เข้าไปนะ
ครับ
รู้เป็นทางผ่านเฉยๆ รู้ผ่านๆนะรู้ผ่านเฉยๆ นะ รู้สักแต่ว่ารู้เฉยๆ พอรู้สักแต่ว่ารู้เนี่ยมันจะกลายเป็นตัวรู้ที่ไม่เข้าไปยึดอ่าก็คือ เนี่ยรูปมือเรามือเนี่ยเราเขาเรียกว่าไม่เพ่งไม่จ้องไม่ตั้งใจไม่ปฏิบัติรู้รู้เบาๆ พอรู้เบาๆแล้วตัวธาตุรู้เนี่ยมันก็จะ เด่นดีดออกมาเป็นแค่รู้เขาเรียกว่าสักแต่ว่ารู้ทีนี้ก็
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่ามีแต่รู้รู้รู้ล้วนๆนะไม่มีอะไรที่เกินรู้ไปไม่เอาละ มันจะเป็นรู้ล้วนๆแล้วมันจะขยายไปถ้ารู้ตรงนี้มันจะว่าง
ครับ ครับ
นะ รู้ตรงนี้มันจะว่างนะถ้ามันยังไม่ว่างแล้วก็ มาดูนะ
ครับ
นี่ก่อนแล้วลึกรู้นี่แหละต่อไปก็ระลึกรู้
ครับ
รู้แล้วก็รู้รู้เบาๆรู้ว่างๆนะรู้พูดง่ายๆมีความว่างอยู่ในการรู้เนี่ยเพราะว่าจิตเนี่ยมันแปลว่าว่าง
ครับ
รู้แล้วมันจะว่างก็ไม่คิด
อืม
นะไปถึงเขาบอกถ้าบางคนมองได้เขามองเลย
ครับ
มองความว่างเนี่ยเป็นฐานเป็น basic เป็น background เป็นฉากหลัง เนี่ยสมมติว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้ เราจะถอยเข้าไปที่จิตอ่ะถ้าแม่แม่แต่ท่านจะบอกว่า อย่าส่งจิตออกมานอกนะอย่าส่งจิตออกมาในเสียง อ่า ถ้าแม่พูดในส่วนมากแม่จะให้หลับตามันจะเห็นชัด โอ้มันก็จะอยู่แค่สติรู้ตัวเฉยๆรู้รู้รู้แต่ไม่ได้เข้าไปในร่างกายนะก็รู้ตัวนี่นะมันเป็นตัวรู้ใสๆโล่งๆ เป็นฐานพูดง่ายๆความว่าง กายนี่ ไปปรากฏอยู่ในความว่างมันก็เลยแต่ว่าเราไม่มาสนใจกายแค่รู้เฉยๆมันก็เลยเป็นรู้ผ่านรู้สักแต่ว่ากายยืนเดินเนี่ยความว่างมันเหมือนเป็น
ครับ ครับ ครับ
background เป็นเหมือนใสๆอยู่ตรงนั้น ว่างใสโล่งอยู่ตรงนั้นอ่ะมันก็อยู่กับกายตรงเนี้ย ตรงนั้นถ้าเราอยู่ตรงนั้นอ่ะต่อไปมันก็จะเป็นปัญญาญาณเกิดขึ้นมาเอง มันก็จะรู้เราไม่ยึดแล้วเราไม่ยึดฐานอุปทานใน ใน เนี่ย ยืนเดินนั่งนอนในรูปของเราเนี่ยก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ มันก็เลย จิตของเรามันก็เรียกว่าว่างรู้แล้วว่างว่างแล้วมันจะขยายไปเรื่อยตระหนักรู้ไปเรื่อยๆ
ครับ อันนี้ก็คืออ่า <coughs> อันนี้คือก็คือเป็นเบสิกเลยนะครับ อ่า พระอาจารย์ก็คือ สำหรับคนที่อ่า ปฏิบัติใหม่ๆเนาะก็อาจจะ ค่อยๆค่อยๆทำไปค่อยๆ ระลึกรู้ไปนะฮะ ใช่ไหมอาจารย์พระอาจารย์ก็คือ ค่อยๆระลึกรู้นะฮะ
ไม่ไม่ ใช่
ครับเพราะว่าสติเรากำลังยังไม่เพียงพอนะฮะ อาจารย์
ใช่ก็คือใหม่ๆก็ต้องหาจุดที่ว่าใหม่ๆก็คือระลึกรู้นี่แหละเอามือนี่ก็ไปจุดๆนี้ไปก่อน
ครับ
ขยับอย่างเงี้ย
ครับ
ขยับเนี่ยให้รู้ตัวให้อยู่ที่กายไปก่อน
อืม
นะ เบารู้แล้วก็เหมือนกับ รู้แล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็ปล่อย นะเพื่อจะไม่ให้มีเจตนารู้แล้วรู้รู้รู้เบาๆแล้วก็รู้
ครับ
ระยะสั้นๆนะรู้แล้วก็เหมือนกับชำเลืองอ่ะชำเลืองขับรถไปแล้วก็ชำเลืองดูข้างทาง
ครับ
นะเราจะไม่ได้จ้องเหมือนกับดูถนนนะถนนเนี่ยเขาเรียกว่าเราจ้องละ
ครับ
เป็นสมถะเป็นสมาธิละของเราเนี่ย แต่จิตมันจะดู จะดูดูข้างทางไปข้างทางแวบหนึ่งนะเขาจะไม่ได้ไปดูอย่างนี้นะ ขับรถอ่ะเนี่ย
ครับ
ชำเลืองดูจิตก็เหมือนกัน เราดูกายเนี่ย ขณะที่เราลูบไปเนี่ยเราก็ ดูเบาๆดูแล้วก็ปล่อยดูแล้วก็ปล่อยนะ
ครับ
จะไม่ไปเพ่งนะจิตจะไม่ไหลลงไปที่มือนะเวลามือลูบไป
ครับ
หรือว่าเรา เกาศีรษะอย่างนี้ก็ได้นะลูกเนี้ย
ครับ
จิตจะไม่พุ่งเข้าไปตรงเนี้ยเหมือนกับชำเลืองชำเลืองมือ อ่า มือเปรียบเสมือนกับถนนหรือว่ารถเนี่ยแค่มือเนี่ยอุปกรณ์ไงแต่เราจะ
ครับ
ชำเลืองดูจิตนะชำเลืองดูความว่างความโล่งๆนะ นี่ก็คือโล่งๆนั่นแหละก็คือรู้นะ
ครับ
โล่งเนี่ยเป็นผลของความรู้
ครับ
นะที่ไม่ใช่คิดถ้ามันหนักๆเนี่ยแสดงว่าเราไปคิดเราก็ต้องดูว่าโอ้มันโล่งเบาๆนะไม่โล่งเบาๆอย่างเงี้ยเบาๆโล่งๆว่างๆนะแต่มันก็จะรู้มือรู้ถนนไปด้วย
ครับ
แต่ จะดูความโล่งๆว่างๆคล้ายๆมันประกบกันอยู่ในโล่งว่างเนี่ย
ครับ
ประกบกับ ประกบกับถนนประกบกับมือนี่แหละแสดงว่าจิตจะไม่ไหลลงไปในมือ มันเป็นเหมือนมองภาพ มองภาพรวมๆใช่ไหม นะ มองภาพรวมๆดูก็ สักแต่ว่าดูนะเรียกว่า เป็นการมองไม่โฟกัสนะ ไม่รู้ว่าจะเข้าใจความหมายตรงไหนมันจะมีความว่างอยู่ตลอดและความว่างได้ถ้าขยายแล้วเนี่ยคือรู้
ครับ
แล้วมันก็จะว่าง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 ไปเรื่อยๆเป็นธรรมชาติไม่เป็นเจตนาถ้าเจตนามันจะกลายเป็นเพ่งหน่อย
อ่ามันก็คือ ครับ
ต้องต้องหาตัวโล่งๆว่างๆให้เจอ
อ่า
ในการเห็นในการเคลื่อนไหวของกาย
นะฮะ ครับ ไอ้ ไอ้จริงๆตัวที่หลวงพ่อ อ่า พระอาจารย์พูดเนี่ยก็คือมัน มันมีอยู่แล้วนะพระอาจารย์ แต่ว่ามันมีไอ้ตัวหนึ่งอ่ะที่มา บดบังใช่ไหมฮะ ก็ทำให้เราไม่ ไม่รู้ก็เลยเราจึงต้องมาฝึก เอาตัวนี้ให้มัน มันเห็นนะฮะ เพราะปกติเนี่ยตัวที่พระอาจารย์พูดเนี่ยมัน มันมีอยู่แล้วนะ แต่ว่า อ่า สิ่งที่มันทำให้เราบดบังไอ้ตัว ตัวนี้ก็คือ อุปทาน มันก็เลยทำให้เราไม่เห็น ความจริง ที่มันมันรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับพระอาจารย์ นะฮะตัวนี้ นะครับ
อุปทานก็คือตัวมโนกรรมนั่นแหละ
ครับ
มโนสัญญาลมนั่นแหละความจำ จำมาแล้วก็จะมาคิดนะ
นะ ครับ
จำมาแล้วนะถ้าเรารู้แค่ว่าเบาๆในความรู้ในความจำเนี่ยถึงต้องสักแต่ว่าทุกทุกขั้นตอนตั้งไปถึงขั้นตอนปรุงคิดเราก็ต้องเบาๆสักแต่ว่า ให้มีความโล่งๆไปจับสังขารเนี่ยไปจับความคิดเนี่ยเอาความโล่งๆเนี่ย ไปเป็น background แล้วก็คิดอยู่บนความว่างความเบาๆเนี่ยในที่สุดมันก็จะ โอ้นะความว่างตรงเนี้ยนะก็จะไม่เข้าไปเป็นอุปทานในมโนกรรมในสัญญากรรม
ครับ
ในสัญญาลมหรือร่างกายก็เหมือนกันใช้ตัวเนี้ย ไปจับเหมือนกันหมดนะมีความว่างๆอยู่บนมือ บนเท้า
ครับ
เราเคลื่อนไหวเนี่ยถ้ามันความคิดมาเราก็ว่างๆคิดมาบนความว่างเนี่ย แต่เราจะต้องไม่ไปโฟกัส นะไม่เพ่งไม่จ้องนะ ต้องเป็นการมองแบบ มองแล้วปล่อยมองแล้วชำเลืองนะความว่างตรงเนี้ย
ครับ
ความว่างตรงเนี้ยแต่มันดูความว่างแต่ต้องเห็นตัวนี้ด้วยนะมันก็ต้องเห็นวัฏสัญญาอารมณ์ต่างๆนะ นะอยู่บนความว่างตรงเนี้ยแสดงว่าจะต้องไม่มีการโฟกัส ไม่มีการเพ่งไม่มีการ จึงต้องให้เป็น ชำเลืองบ่อยๆบ่อยๆแล้วก็สั้นๆระยะสั้นๆแล้วก็บ่อยวางเช็คแล้วก็วางเช็คแล้ววางรู้แล้วก็วางรู้แล้ววาง
ครับ
นะอย่างเงี้ยแล้วต่อไปเนี่ยในที่สุดมันก็จะเห็น ความเป็นธรรมชาติความเป็นอิสระว่าโอ้นะ ความว่างนี่ก็ความรู้นี่ก็ ไม่มีใครไปทำไม่มีผู้เขาทำเขาทำงานของเขาเอง ส่วนสัญญาอารมณ์ ความปรุงแต่งต่างๆรูปนามขันธ์ห้าร่างกายเขาก็ทำงานของเขาบนพื้นฐานของความคิดนะความคิดขึ้นมาแล้วก็จะเคลื่อนไหว
ครับ
เป็นอย่างนี้นะก็เห็น
ครับ นะ นะครับก็ นี่แหละฮะ ความจริง มันไม่ไม่ได้ ยากแต่ที่มันยากเพราะว่า เรา ยังหาจุดไม่เจอนั่นแหละฮะมันก็เลย สับสนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะฮะอย่างที่หลวงพ่อบอกก็คือ รู้ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะ รู้ ง่ายๆนะก็จะต้องมีการ ฝึกฝนก็ต้องมีจุดที่มันเริ่มต้นนะฮะพระอาจารย์จะเริ่มต้นยังไงดีครับ
เริ่มต้นก็คือคนทั่วไปเนี่ยมีธาตุรู้อยู่แล้วแต่ว่าธาตุรู้เนี่ยถูกปกคลุมด้วย
ครับ ฮะ
สัญญามโนกรรมเนี่ยความคิดปรุงแต่ง
ครับ
ดังนั้นเราจะต้องทำให้ความคิดน้อยลงก่อน ก็จึงต้องมีฝึกสติบ่อยๆก่อนถอยลงมาตรงนี้ให้มีสติระลึก ระลึกใน สติปัฏฐานสี่นี่แหละเอากายก็ได้คนไหนดูกาย
ครับ ครับ
แต่ถ้าไปเวทนาเนี่ยเขาบอกทำไมไม่เอาเวทนาเอาจิตเอาธรรม มันจะหลงมันจะอดไม่ได้เพราะเคยในอดีตชาติเราเนี่ย ถ้าไปเสวยเวทนาเนี่ยยากที่จะไม่เข้าไปเสพ
ครับ
เป็นอันเดียวกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกายเนี่ยอย่างน้อยกายเนี่ยเขาไม่หลอก
ครับ ครับ
นะถ้าไปเจอเวทนาสุขเนี่ยมันอดไม่ได้ที่จะเคลื่อนเข้าไปเป็น
ครับ
แทนที่จะเป็นคนดูเวทนาเจนะแทนที่จะมีแต่ว่างในเวทนา เกิดจากความว่างเนี่ย แต่ถ้าเราทำได้เราก็เอานะ
ครับ
บางคนที่ชำนาญแล้วท่านถึงไปดูจิตเลยไง
ครับ
คนที่มีไหวพริบแล้วนะท่านก็จับจิตเลย
อา นะฮะ
จิตสู่จิตเลยตอนนี้รู้ไหมเนี่ยเห็นไหมจิตอ่ะ
ครับ ครับ
จิตก็คือแปลว่าธาตุรู้
ครับ
ถ้ารู้ก็คือรู้รู้ก็น่ารู้ดูรู้นั่นแหละจิตรู้จิตถ้าจิตมารู้จิต
ครับ ครับ
รู้รู้รู้เนี่ย ถ้าเรารู้ตรงเนี้ยจะจับตรงนี้ได้ ต่อไปรู้แล้วมีการเพ่งไหมมีใครไปเป็นรู้ไหม แล้วก็รู้แล้วชำเลืองดู
ครับ
เบาๆเหมือนเราชำเลืองดูข้างถนน
ครับ
ดูแบบเบาๆไม่มีเจตนาถ้ามีเจตนามันจะมี มีสัญญามโนกรรมเนี่ยไปเป็นตัวตนไปเป็นคนรู้ไงมันต้องชำเลืองได้ชำเลืองสังเกตแล้วก็เช็ค
ครับ อา นะฮะ
นะดูแล้วระยะสั้นดูแล้วก็ออกนะเหมือนขับรถอ่ะเราจะไม่ไปชำเลืองนานๆอย่างนี้ไม่เหมือนเราขับรถเราต้องจ้องถนนนี่ใช่ไหม
ครับ อืม ครับ ครับ
นะ ทีนี้เราชำเลืองข้างทางนะ
ครับ
ว่าไปถึงไหนถึงไหนเงี้ยอันนี้การชำเลืองนี้ก็เรียกว่าการเริ่มต้น
นะฮะ
นะสติระลึกรู้นั่นแหละ
ครับนะฮะ
ระลึกรู้แต่ว่า ระลึกรู้แบบ ระยะสั้นๆแป๊บแป๊บแป๊บนะแล้วก็ปล่อยแล้วก็ปล่อยปล่อยในที่สุดก็เป็นการรู้ความรู้มันจะเด่นขึ้นเด่นขึ้นเป็นธรรมชาติที่ไม่มีตัวเรา
ครับ นะฮะ
นะเป็นการรู้แบบผ่อนคลาย
ครับ
ปล่อยวางอิสระสำคัญคือต้องเป็นอิสระว่าไม่มีเราเข้าไปบังคับควบคุมตรงนี้นะเราก็ต้องค่อยๆชำเลืองสติตรงนี้ไปก่อนฝึกไปก่อนใหม่ๆมันก็ต้องเห็นทั้ง
ครับ ครับ
มีตัวเรานั่นแหละโดยทั้งลึกก่อนนะ
ครับ
มันจะหนักๆนะต่อไปมันก็ พอระลึกแล้วนะความคิดมันจะน้อยลงเพราะ ตัวรู้เนี่ยมันจะไม่ออกประโยชน์ความคิดไม่ไปก่อความคิด
ครับ
นะตัวรู้มันก็ค่อยๆมีกำลังขึ้นพอมีกำลังขึ้นแล้วทีนี้เราก็ค่อย สังเกตบ่อยๆอ๋อเนี่ยรู้นี่ก็เป็นธรรมชาติของเขารู้เองโดยที่เราไม่ต้องไปตั้งใจทำเขาก็เป็นธรรมชาติของเขาอย่างนี้แล้วมันก็จะเห็นว่านะรู้บ่อยๆเบาๆนะความตรงนี้
ครับ ครับนะฮะ นี่อย่างที่พระอาจารย์บอกนะเรื่องการชำเลืองนะฮะในการขับรถนะฮะ ถ้าใครขับรถเป็นก็น่าจะสังเกตในสิ่งที่ พระอาจารย์พูดได้ชัดเจนนะว่าเวลาขับรถเนี่ยเรา ชำเลืองมองข้างทางใช่ไหมพอชำเลืองปุ๊บเราก็จะกลับมาอยู่กับ การขับชำเลืองปุ๊บเราก็จะ มาอยู่กับการอาการขับรถนะฮะ แบบแบบแบบอย่างเงี้ย แล้วเราจะรู้หมดเลยว่า ไอ้สิ่งที่อยู่ข้างนอกน่ะคืออะไรโดยที่เราไม่ต้องใช้ ภาษาไปปรุงแต่งใช่ไหมพระอาจารย์มันก็จะรู้อยู่ว่าเออไอ้ข้างทางมันคือเสาไฟมันก็จะรู้โดยที่ไม่ต้อง ไปใช้ความคิดปรุงแต่งแต่มันก็จะรู้รู้แล้วก็ผ่านรู้แล้วก็ผ่าน มองไปเอ๊ะป่าอ้อยรู้แล้วก็ผ่านแต่ไม่ต้องไปปรุงว่านั่นคือป่าอ้อยหรือว่าเสาไฟ นะฮะใช่ไหมพระอาจารย์ลักษณะ ประมาณนี้นะฮะก็คือ รู้ รู้แล้วรู้แล้วละรู้ละรู้ละรู้ละไป จนตลอดทางการปฏิบัติก็เช่นเดียวกันใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ใช่
ครับนะฮะ
ก็รู้แล้วไม่ยึดในสิ่งที่รู้
ครับ
รู้แล้วสิ่งที่ปรากฏมาเนี่ยก็เลยเป็นสักแต่ว่ารู้ก็เรียกว่าไม่ให้ค่าไม่ตัดสินมันมันเป็นการรู้ที่สั้นๆแต่ในการสั้นๆเนี่ยมันเป็นการ
ครับ
รู้แบบอิสระนะเป็นการรู้แบบอิสระมันก็เลยเป็นการรู้ที่
ครับ
ไม่ยึดถือไม่มีอุปทาน
ครับ
มันก็เลย เป็นสักแต่ว่าก็เรียกภาพที่ปรากฏมาก็เลยไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมันก็เลยโล่งมันก็เลยว่าง
อ่า นะฮะ
นะแต่ว่าธาตุรู้นี่ยังทำงานอยู่
ครับ
ต่อไปมันถ้าชำนาญมากขึ้นเนี่ยมันจะเป็นแบบปกติหมดเลยอ่ะเป็นอัตโนมัติเลยอ่ะ
อืม
มันจะทำงานปัญญาเนี่ยมันจะทำงานแบบ
ครับ
อิสระแล้วก็แผ่ขยายตัวนี้ไปเรื่อยๆก็จะรู้กว้างไป
อ่านะฮะ ครับ
กว้างแผ่ไปแต่ใหม่ๆนั้นก็จะรู้เป็น แคบๆตรงที่เวลาเราทำงานแค่นี้ร่างกายขับรถก็อยู่แค่รถ
ครับ อืม
แต่ถ้ามีกำลังแล้วมันจะแผ่ไปรถคันที่หนึ่งก็ได้สองไปข้างหน้าแผ่ไปมากเลยตัวรู้เนี่ย
ครับ ครับ
อันนั้นหมายความว่าปัญญาญาณเริ่มตระหนักรู้ตรงนี้มีฐานแล้วมันก็จะขยาย
อ่าตัวนี้
แผ่ไปเป็นความว่าง
ครับ
ว่างแต่รู้นะ อ่ารู้รู้แบบว่างๆนะ
ครับ
อ่า เนี่ยเราก็เลย เป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่งไม่มีอะไรไปเกาะไปยึดในขันธ์ห้าแล้วพูดง่ายๆมองอะไรก็
ครับ
ทะลุไปหมดแต่เห็นหมด
ครับ
พูดง่ายๆเดินไปที่ไหนก็เนี่ยเห็นอยู่แต่ถ้า
ครับ
สิ่งที่เห็นเนี่ยอ่ามันเป็นความว่างอยู่บนของความว่างเนี่ยว่างว่างแต่มันไม่ใช่ไม่รู้ความหมายไม่ใช่เบอร์อะไรใช่นะ
ครับ
มันรู้แต่ไม่ยึดตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นความว่างมันต้องเป็นเบสิกที่เราจะต้องหาจุดเริ่มต้นให้ได้โดยเริ่มจากการระลึกรู้สึกตัวอะไรไปก่อนแล้วก็ชำเลือง
ครับ
ความว่างมันจะค่อยๆขยายขยายขยาย
ครับ
ต้องหาจุดตรงนี้ให้ได้ก่อน
ครับนะฮะความว่างตรงนี้มันก็จะ รู้บ่อยๆมันก็จะกลายเป็นปัญญาญาณนะฮะ อาจารย์ก็คือนี่แหละฮะ นี่สำหรับคนที่ ปุถุชนอย่างเรานะที่ กิเลสหนาปัญญาน้อยนะก็ต้องค่อยๆฝึกไปเพราะว่า ปัญญาเรามันยังไม่สามารถที่จะไปปุ้มเดียวแล้วถึงเลยนะฮะก็ต้องค่อยๆ ค่อยๆฝึกค่อยๆเป็นค่อยๆไป ส่วนคนที่ปัญญาแก่กล้าแล้ว ไม่ต้องพูดเรื่องเรื่องตัวรู้ไม่ต้องพูดเรื่องรูปนามเขาก็สามารถที่จะ พอสื่อปุ๊บจะก็สามารถที่จะเข้าใจแล้วก็เกิดปัญญาเลยนะแต่เรา ก็ยังไม่ถึงระดับนั้นนะฮะ คลิปนี้ก็คงจะขอสั้นๆนะฮะก็ต่อไปก็ คงจะได้ไลฟ์กับหลวงพ่อกับพระอาจารย์ ทุกวันนะถ้าถ้าถ้ามีโอกาสจนกว่าผมจะ กลับไป ขอนแก่นนะก็ช่วงนี้ก็จะพยายามที่จะมา สนทนาธรรมกับหลวงพ่อเพื่อจะให้ทุกท่านได้ ท่านที่สนใจ เส้นทางของการหลุดพ้นได้เข้าใจและปฏิบัติได้ อย่างถูกต้องนะครับพระอาจารย์ถ้าถูกต้องมันก็จะไปได้ได้เร็วขึ้นฮะไม่ต้องไป วนนะฮะ นะก็เราก็จะไม่ไปติดกับ สัญญาหรือมโนกรรม ต่างๆนะฮะ คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณ พระอาจารย์นะฮะแล้วก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม นะฮะแล้วก็ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ สาธุครับและสวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ